แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับและที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกกลุ่มไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มันก็มีอะไรปังแบบโคตรมากสุดๆเหมือนกันนะครับก็ไม่ให้คุณ มีความเป็นผู้นำหน่อยและมีจิตใจเป็นผู้ให้นิดนึงแล้วก็ รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งๆหน่อยนะครับโดยรวมคุณจะบังปังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของเรื่องที่2มานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ปังอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณอย่าเหวี่ยงแรงครับแล้วก็ศึกษาบทเป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วก็เดี่ยวได้เป้าหมายที่นิ่งแล้วดวงจิตปังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกที่3นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่เป่ามากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณชัดเจนเป้าหมายนิดนึง อย่าเหวี่ยงแรงแล้วคิดดีทำดีพูดดีหน่อยดูคุณจะประมาณมากมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนเด่นสุดนะครับอาจารย์ขออนุญาตตีที่ดวงไพ่ชุดที่1เด่นสุดนะครับว่าแต่ไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมียกกว่าชุดอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันเลยกันโปรดกดเปย์ของขวัญใช่ครับอาจารย์นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่องอาจารย์ก็ลูกโกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มานี้ครับได้ละครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ